สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ เช่นเดิมนะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับเรามาเจอกันทุกวันหน้าช่องนี้เวลาเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาดูสถิติข้อมูลต่างๆของลีกฟุตบอลที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวาน ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์นะครับเราไปเริ่มกันที่ตัวที่ผมได้กดบินส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ทางไลน์กันหน่อยนะครับ วี วี ไอ พี เมื่อวานนะครับคู่แรกเป็นซากันโตซูกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเมื่อวานนี้ คู่เจลีกคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ เอฟ มารินอสที่ครึ่งลูกนะครับก็เป็น เอฟ มารินอสนำก่อนนะครับก่อนที่จะโดนซากันโตซูพลิกแซงนำไป สองหนึ่ง นะครับและ เอฟ มารินอสมาตีเสมอช่วงท้ายเกมแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับทำให้ วี วี ไอ พี ตัวแรกเนี่ยเสียเต็มนะครับซึ่งผมได้กดอีกหนึ่งบินนะครับเป็น วี วี ไอ พี บินแก้นะครับผมก็เลือกไปที่คู่ของโบโดกิมกับฮามคามนะครับคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่โบโดกิมครึ่งลูกนะครับบินแก้ตัวนี้ผมทบไปด้วยนะครับ บินแก้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเป็นโบโดกิมเอาชนะฮัมคามไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์บิน วี วี พี บินแก้ตัวนี้ก็กินเต็มเรียกได้ว่าทบทั้งต้นทั้งดอกคืนนะครับแล้วก็สเต็ปสามอีกหนึ่งชุดที่ผมได้ส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าสเต็ปสามก็ทำเงินอีกแล้วนะครับสเต็ปสามกินเต็มสองคู่แล้วก็กินครึ่งไปคู่หนึ่งนะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทีเด็ด วี วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์นะครับนอกจากคู่ วี วี ไอ พี ทั้งสองคู่นะครับก็จะมีคู่เจลีกเป็นคาชิมะแอนเลอร์ กับวิเซลโกเบนะครับคู่นี้ผมเลือกลองไปที่โกเบราคาปอปอนะครับคู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับ คู่ที่สามนะครับนาโกย่าแกมปัสเอทกับคาวาซากิฟอนตาเล่คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับนอร์โคปิ้งกับมอโม่คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่มอโม่ผลเป็นมอโม่ชนะ สองศูนย์ กินเต็มนะครับ สรุปเมื่อวานนะครับวิเคราะห์ไว้ห้าคู่เลื่อนการแข่งขันไปหนึ่งคู่ ก็จะเหลือสี่คู่นะครับสี่คู่เนี่ยตายไปหนึ่งคู่นะครับแล้วก็สามคู่เนี่ยกินครึ่งหนึ่งคู่แล้วก็กินเต็มไปสองคู่เรียกได้ว่าภาพรวมเมื่อวานถือว่าทำเงินอีกหนึ่งวันนะครับ วิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกก่อนเลยนะครับจะเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี โตเกียวเจอกับจูบิโล อิวาตะนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามอายิโนโมโตะสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลา สี่โมงเย็นนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ เอฟ ซี โตเกียวอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ไป แปด เกมยิงได้ ยี่ สิบสาม เสียไป ยี่สิบหก ประตูมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนนนะครับส่วนฝั่งจูบิโล อิวาตะอยู่อันดับที่ สิบแปด แข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบ เกมยิงได้ ยี่สิบสอง เสียไป สามสิบสอง ประตูมีอยู่ สิบเก้า คะแนนนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมนี้ก็เรียกได้ว่าผลงานคะแนนเนี่ยต่างกันอยู่ที่ สิบ คะแนนนะครับ สถิติ head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันเนี่ยเป็นฝั่ง เอฟ ซี โตเกียวเอาชนะได้ สอง ครั้งเสมอกัน สาม ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งจูบิโล อิวาตะเอาชนะได้ ห้า ครั้งนะครับเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นจูบิโล อิวาตะเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สิบ เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นฝั่งจูบิโล อิวาตะทำผลงานได้ดีกว่านะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับณตอนนี้เนี่ยเปิดมาที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี โตเกียวต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่สองนะครับจะเป็นเจลีกอีกหนึ่งคู่จะเป็นคู่ระหว่างเกียวโตซังกะเจอกับซานเฟรซเซฮิโรชิม่านะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซังงะสเตเดียมบายเคียวเซล่านะครับจะเตะกันในเวลา สี่โมงครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเกียวโตซังกะอยู่อันดับที่สิบสองแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอหกแพ้ไปเก้าเกมยิงได้ยี่สิบเสียไปยี่สิบสี่ประตูมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งซานเฟรซเซฮิโรชิม่าอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้ไปห้าเกมยิงได้ยี่สิบแปดเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่สามสิบสี่คะแนนนะครับ สถิติ head to head นะครับเก้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ เป็นฝั่งเกียวโตซังก้าเก็บชัยชนะไปได้สองครั้ง เสมอกันสองครั้งนอกนั้นเนี่ยห้าเกมเนี่ยเป็นฝั่งซานเฟรซเซฮิโรชิม่าเอาชนะได้ทั้งห้าครั้งเลยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นซานเฟรซเซเปิดบ้านเอาชนะเกียวโตซังก้ามาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเกียวโตซังก้าภายใต้การคุมทีมของโชควีแจกุนซือชาวเกาหลีนะครับวันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะฟูลทีมสำหรับเกียวโตซังก้าไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมเลยนอกเสียจากว่าจะมีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นนาโอโตะมิซาวะนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเกียวโตซังก้าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับแนวรับก็จะมีโชโกะอาซาดะคุมบัญชาการในเกมรับร่วมกับอิซาชิตาเวียนะครับกลางรับครับวันนี้คาดว่าจะใช้โซตะคาวาซากินะครับคู่ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะใช้โซฮิทาเคดะจะเล่นคู่กับไคสุเกะทาเคโตมินะครับสามแนวรุกนะครับจะเป็นสามแนวรุกตัวเก่งประจำทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟูจิยามาดะเกงกิโอมาเอะแล้วก็ปีเตอร์ยูทากะนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับซานเฟเซ่ฮิโรชิมาภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวเยอรมันอย่างมิเชลสกิเบ้ วันนี้ทีมเยือนอย่างซานเฟเซ่ก็มีข่าวดีก็ตรงที่ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมเลยจะเว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยเซเกลซานโตสชุนอายุคาวะแล้วก็ดักลาสวิเอล่านะครับ โดยวันนี้ครับคาดว่าสกิเป้จะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็จะเป็นแผนหลักแผนประจำทีมของซานเฟเซ่เลยนะครับแนวรับก็จะมีฮายโตะอารากิคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ คู่ตรงกลางนะครับก็จะใช้ทาอิชิมัตสึโมโตะจะเล่นคู่กับคากุโตะโนสึดะนะครับริมเส้นจะใช้ชุนกิฮิกาชิกับโยชิฟุมิคาชิวะนะครับเพย์เมเกอร์สองตัวนะครับจะใช้โคเซอิชิบาซากิจะเล่นคู่กับยูยะอาซาโนะนะครับนาเปาก็จะวางศูนย์หน้าชาวตูนิเซียอย่างนาซิมเบนคาลิฟาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่าฟอร์มปัจจุบันเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับเกียวโตซังก้าฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เกียวโตซังก้าเล่นฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพนะครับบุกไปเอาชนะโตเกชิกิเอสซีมาได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับผลประกอบการของเกียวโตซังก้าจากห้าเกมที่ผ่านมาเกียวโตซังก้าพาตีบวกอยู่สามเกมลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับซานเฟเซ่ฮิโรชิมาฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาบุกไปเอาชนะเทสปาคูซัตสึมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ในศึกฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผลประกอบการของฮิโรชิมาจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับซานเฟเซ่ฮิโรชิมาพาตีบวกอยู่หนึ่งเกมลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสังเกตได้แล้วว่าสามเกมหลังสุดนี้ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาไม่ได้ทำเงินเลยนะครับ ซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างซานเฟเซ่ฮิโรชิมาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับบางสำนักเนี่ยราคาก็เปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับแต่ว่าผมจะยึดราคาครึ่งควบลูกเป็นหลักละกันนะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันในเรื่องของคุณภาพผู้เล่นเนี่ยต้องยอมรับว่าซานเฟเซ่ฮิโรชิมาดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเกียวโตซังก้าแต่ว่าเกียวโตซังก้าฤดูกาลนี้ก็มาค่อนข้างจะดีนะครับภายใต้การคุมทีมของโชควีแจเนี่ย มาปลุกปั้นทำให้เกียวโตซังก้าดูดีมีมิติมากขึ้นนะครับสำหรับเกียวโตซังก้าก็มีฟอร์มการเล่นในบ้านก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับจากสี่เกมหลังสุดที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยเกียวโตซังก้าแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกม เรียกได้ว่าผลงานในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างซานเฟรซเซ ฮิโรชิม่าก็ผลงานในระยะหลังไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็ลุ่มๆดอนๆนะครับซึ่งสถิติเกมเยือนของฮิโรชิม่าเนี่ย จากหกเกมที่ผ่านมานะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมมีถึงสามเกมที่แนวรุกของซานเฟรซเซ ฮิโรชิม่าไม่สามารถผลิตสกอร์ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกช่วงหลังนี้ซานเฟรซเซ ฮิโรชิม่าค่อนข้างจะฝืดนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนนะนะครับ ดังนั้นคู่นี้ส่วนตัวผมแล้วผมยังชอบฝั่งเจ้าบ้านอย่างเกียวโตซังก้าวันนี้คาดว่าน่าจะมายันได้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เกียวโตซังก้ายันไหวฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับข้ามไปที่ศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างวีบรอกเจอกับอัลบอร์กนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวีบรอกสตาดิโอนนะครับจะเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกในฤดูกาลที่แล้วของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านวีบรอกจบอันดับที่เจ็ดแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ไป เจ็ด เกมยิงได้ สามสิบเอ็ด เสียไป สามสิบสาม ประตูมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอัลบอร์กจบอันดับที่สี่แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป หก เกมยิงได้ สามสิบหก เสียไป ยี่สิบหก ประตูมีอยู่ สามสิบแปด คะแนนนะครับ สถิติ head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ วีบอกเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด เสมอกันไป สี่ นัด แล้วก็เป็นอัลบอกเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ อัลบอกครับเปิดบ้านเสมอกับ วีบอกไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน วีบอก วันนี้เจ้าบ้านภายใต้การคุมทีมของแจ็คอบฟลิส ก็จะมีข่าวดีก็ตรงที่ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับวันนี้ วีบอก จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ แนวรับก็จะมีเราติเซนคุมบัญชาการในเกมรับร่วมกับเบอร์กี้นะครับตรงกลางนะครับก็จะมีกรีนนิ่งเล่นเป็นตัวตัดเกมนะครับคู่ตรงกลางก็จะใช้บอนเด้จะเล่นคู่กับเลมันนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเจรอยกอตจะราดตะข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ อัลบอร์กภายใต้การคุมทีมของราดฟิสนะครับวันนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นดานิเอลกราวลี่นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าอัลบอร์กจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับคาดว่าจะใช้รอสจะเล่นคู่กับเครเมอร์คุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางสามคนก็จะมีฮอยโฮส เฟเรล่าแล้วก็พอซัมนะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้ซูซ่าพริฟแล้วก็แคสเปอร์โฮกจะเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่า ออยู่ในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่นะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับผลงานที่ผ่านมาก็เป็นทั้งสองทีมส่วนใหญ่จะหนักไปทางฟุตบอลกระชับมิตรเพื่อเตรียมทีมนะครับเจ้าบ้านวีบอกฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่วีบอกเอาชนะฮอเซนไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสี่ซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรนะครับส่วนฝั่งอัลบอกฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อัลบอกแพ้ให้กับกอนิกชาบอเซ่ทีมจากโปแลนด์มาด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรเช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ก็บางสำนักเนี่ยราคาเปิดมาที่เจ้าบ้าน วีบอกต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยอัตราเรทราคาปอปอมากกว่าผมขอยึดราคาเจ้าบ้านวีบอกต่อปอเป็นหลักละกันนะครับดังนั้น ด้วยภาพรวมเนี่ยเกมนี้เป็นเกมนัดแรกในการเปิดฤดูกาลนะครับทั้งสองทีมเนี่ยผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีถ้านับในเรื่องของผลงานฤดูกาลที่แล้วก็เป็นฝั่งอัลบอกทำผลงานได้ดีกว่าดังนั้นครับเกมนี้เจ้าบ้านวีบอกต่ออยู่ที่ราคาปอนะถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมขอแนะนำเลือกเชียร์ไปฝั่งอัลบอกซึ่งเกมนี้ผมอ่านว่าน่าจะจบที่ผลเสมอซะมากกว่านะครับแต่ก็ยังมีลุ้นตรงที่อัลบอกที่มีคุณภาพทีมที่ดูเหนือกว่าทีมวีบอกเนี่ยดูทรงแล้วอาจจะมาบุกเฉือนชนะได้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอัลบอก ลุ้นเซอร์ไพรส์มาเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับไปกันที่ศึกสวีเดนออลสเวนคานนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่าง AIK โซลน่าเจอกับคัลมาร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเฟนส์อารีนาจะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้าน เอ ไอ เค อยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงได้ยี่สิบเสียไปสิบเจ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ ส่วนฝั่งคัลมาร์อยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะหกเสมอสามแพ้ไปสี่เกมยิงได้สิบหกเสียไปสิบเอ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับก็ทั้งสองทีมเนี่ยทั้งอันดับตารางคะแนนแล้วก็ผลต่างคะแนนเนี่ยต่างกันอยู่ที่สี่คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับสถิติ head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันเนี่ย AIK โซน่าเก็บชัยชนะไปได้ ห้า ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง แล้วก็เป็นคัลมาเก็บชัยชนะไปได้ สาม ครั้งนะครับ เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่คัลมาเปิดบ้านเสมอกับโซน่าไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ สิบ เกมที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันเนี่ยมีสกอร์สูงเกิดขึ้นอยู่ที่ สอง เกมนะครับ นอกนั้น แปด เกมทั้งหมดเนี่ยเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยรวมไปถึง สี่ เกมหลังสุด คู่นี้มีสกอร์ต่ำทั้ง สี่ เกมหลังสุดรวดเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน AIK โซน่าภายใต้การคุมทีมของบาตอสเกอร์เชลัก วันนี้ฝั่ง AIK โซน่าก็มีข่าวดีก็ตรงที่ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับ จะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บติดค้างอยู่แล้วสองรายก็จะเป็นเพร์ลคาวสันกับอามาอาเมดฟาต้านะครับ โดยที่วันนี้คาดว่า AIK โซน่า จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แนวรับก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์มิโลเซวิชคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ ตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะมีเซบาสเตียนลาสัน บาลาฮุเซน แล้วก็นิโคลัสสเตฟาเลนี่นะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้เอ็กเซลบอมสตอมเบนจามิน เอ็มบุงกา คิมปิโอกานะครับ แล้วก็ซักเอลบูเซดีจะเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งคัลมาทีมเยือนภายใต้การคุมทีมของเฮนริกลิสตรอมวันนี้ทีมเยือนค่อนข้างจะ full team ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ โดยที่วันนี้คัลมาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับ แนวรับก็จะมีลามุสโซเซสคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ ตรงกลาง สาม คนก็จะมีเนเตเบ คาลกุสตัฟสัน และก็เปเรล่าซิฟาวนะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้ไซมอนสแครปไอซักเจนสัน และก็โอลิเวอร์เบิร์ก เล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะสูสีแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับเจ้าบ้าน AIK โซน่า ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ AIK โซน่าเสมอกับ เอฟ บอกมาได้ด้วยสกอร์สองประตูสองส่วนฝั่งคัลมาฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสาม ห้าเกมหลังสุดคัลมาไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่คัลมาเปิดบ้านเสมอกับซิริอุสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้าน AIK โซน่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับก็สังเกตได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยไม่ต่างกันมากนักแต่ราคาเปิดมาค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องนะครับดังนั้นครับเกมนี้ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของตามราคาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่าง AIK โซน่าจะกินนิ่มตามทรงนะครับเนื่องจาก ผลงานการเล่นในบ้านเนี่ย AIK โซน่ามีผลงานที่ดูดีเป็นอย่างมาก ถึงแม้ สอง เกมหลังสุดจะไม่ชนะใครนะครับ แต่ว่า ห้า เกมก่อนหน้านี้เนี่ย AIK โซน่าสามารถเก็บชัยชนะมาได้แบบชนะแบบใสๆเลยนะ โดยที่ทั้ง ห้า เกม AIK โซน่า clean sheet มาทั้งหมดเลยนะครับ เชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านน่าจะเน้นเป็นพิเศษ สอดคล้องกับฝั่งทีมเยือนอย่างคัลมานะครับที่ผลงานเกมเยือนในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะงานหยาบนะครับ หก เกมที่ลงเล่นเกมเยือนเนี่ยชนะไปเพียงแค่ สอง เกมแล้วก็เสมอไป สอง เกมนะครับ แล้วก็ตลอด ห้า เกมที่ผ่านมานะครับคัลมาไม่เคยรักษา clean sheet ได้เลยสักนัด ตรงนี้ก็บ่งบอกได้เลยนะครับว่าเกมรับของคัลมาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมแล้ว ผมยังมองว่าบอลต่ออย่าง AIK โซน่าวันนี้น่าจะมานะครับ เนื่องจากในบ้านโซน่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ AIK โซน่าลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่ ห้า นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกนอร์เวย์ ทิปเปลิเก้นลีกนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างโมเจอกับเฮาเกซุนนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามอาร์เคอร์สตาดิโอนนะครับ จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับโมรั้งจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับ แข่งไปแล้ว สิบสี่ นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ไป สอง เกมยิงได้ ยี่สิบแปด เสียไป สิบสาม ประตูมีอยู่ สามสิบ คะแนนนะครับส่วนฝั่งเฮาเกซุนอยู่อันดับที่ สิบสาม แข่งไปแล้ว สิบสี่ นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด เกมยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบหก ประตูมีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับ ซึ่งผลต่างคะแนนของทั้งสองทีมนี้นี่ก็ต่างกันอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนนเลยทีเดียวนะครับสถิติ head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่า สิบ เกมหลังสุดนะครับ เป็นฝั่งโมนะครับ เก็บชัยชนะได้ทั้ง สิบ เกมรวดเลยนะครับ เรียกได้ว่าผลงาน perfect สิบ จริงๆสำหรับโม ในยามที่เจอกับเฮาเกซุนนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นโมครับบุกไปเอาชนะเฮาเกซุนมาได้ด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโม ภายใต้การคุมทีมของเออร์ลิงโม สภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของเอริกแอนเดอร์เซนกับแมกนุสวูฟไอเครมสองรายที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าโมจะใช้แผนเดิมเลยนะนะครับ จะเป็นแผน สาม ห้า สอง นะครับ จะมีเอริกเฮาเกนคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ ตรงกลาง สาม คนก็จะมีมาคุสอองเดคาซาเอมิลเบวิก แล้วก็แมกนุสโกแดมนะครับ คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้เออร์ลิงคูซอนจะเล่นคู่กับดาวิดโฟฟาน่านะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเฮาเกซุนนะครับภายใต้การคุมทีมของโยสไตน์กรินเฮาส์ความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้ได้บาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ เรียกได้ว่าทีมเยือนวันนี้ค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียว โดยวันนี้ครับคาดว่าเฮาเกซุนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีโซเลนลิสคุมบัญชาการในเกมรับนะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้จูเลียสเอสเกเซนจะเล่นคู่กับมาตินคีกาดนะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้บิลลานิเจคริสตอสซาเฟลิสแล้วก็มาตินซามูเซนนะครับหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะวางอาริอูเน่เอนดัวจะลงล่าตาข่ายแนวนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าชื่อชั้นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรรวมไปถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต่างกันอย่างลิบลับนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยภาพรวมก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับโมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอสอง ห้าเกมหลังสุดโมไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่โมครับเปิดบ้านถล่มทอมโซ่ไปด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งผลประกอบการของโมจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับโมพาตีบวกอยู่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเฮาเกซุนฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ช่วงท้ายตารางเนี่ยแต่ว่าเฮาเกซุนฟอร์มห้านัดชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เฮาเกซุนครับเปิดบ้านเสมอกับฮามคามไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่ง ผลประกอบการของเฮาเกซุนจากห้าเกมที่ผ่านมาเฮาเกซุนพาตีบวกอยู่หนึ่งเกม นอกนั้นเนี่ยสี่เกมพาลบทั้งหมดเลยนะครับโดยที่สามเกมหลังสุดเฮาเกซุนลบทั้งหมดเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านโมต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ ก็จะสังเกตได้ชัดแล้วว่าราคาไหลล่วงหน้าไปแล้วตอนนี้ไหลไปที่ราคาโมต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็ไม่แปลกนะครับที่ราคาจะไหลไปทางโมนะครับเนื่องจากโมเนี่ยผลงานการเล่นในฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นและแข็งแกร่งรวมไปถึงเกมรุกก็ค่อนข้างจะดุดันด้วยนะครับ ส่วนทางกับเฮาเกซุนที่ฤดูกาลนี้เกมรับค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของโมฤดูกาลนี้จากแปดเกมนะครับชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่สองเกมยิงได้สิบเก้านะเสียไปสิบประตูเพียงเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าแปดเกมเนี่ยเฉลี่ยค่าเสียประตูอยู่ที่นัดละลูกนิดๆนะครับส่วนฝั่งเฮาเกซุนเนี่ยฟอร์มการเล่นไปทีมเยือนในฤดูกาลนี้ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่จริงๆนะครับเจ็ดเกมจากการเล่นเป็นทีมเยือนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสี่เกม ยิงได้สิบเสียไปสิบสามประตูเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรเนี่ยต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านโมดูภาษีดีกว่าที่จะเก็บสามแต้มได้นะครับรวมไปถึงเกมรุกชั่วโมงนี้จากห้าเกมหลังสุดโมกดไปถึงสิบสี่ประตูนะครับก็อย่างที่บอกนะครับด้วยผลงานเกมรุกของโมเนี่ยเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้เฉียบขาดจริงๆนะครับคู่นี้ครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรเนี่ยผมแนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะยามที่โมได้เล่นในบ้านเนี่ยดุดันและเฉียบคมโดยเฉพาะศูนย์หน้าอย่างโฟฟาน่าเนี่ยที่กดไปแล้วหกประตูเรียกได้ว่า ฟอร์มสองเกมหลังสุดของโฟฟาน่ากดไปถึงสามเม็ดนะครับตอนนี้กำลังเข้าฝักเลยทีเดียว คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โมลุ้นเม็ดที่สองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับ เอฟซี โตเกียวกับจูบิโล อิวาตะ คู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่สองครับเกียวโตซังกะเจอกับซานเฟรซเซฮิโรชิม่าคู่นี้ผมเลือกลองไปที่เกียวโตนะครับคู่ที่สามครับ วี บอกกับอัลบอกคู่นี้เป็น วี บอกต่อราคาปอนะครับสำหรับคู่ที่สามนี้ผมเลือกลองไปที่อัลบอกคู่ที่สี่ครับ AIK โซน่ากับคัลมาร์คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ เอ ไอ เค คู่ที่ห้าครับโมกับเฮาเกซุน ผมเลือกต่อไปที่โม กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ